สวัสดีครับวันนี้จะพามาทำความรู้จักกับบอนไซเฟื่องฟ้านะครับเฟื่องฟ้านะครับเป็นพืชนะครับที่ขยายพันธุ์ด้วยการปักชำนะครับตอนกิ่งหรือเสียบยอดนะครับเจริญเติบโตได้ดีในดินปนทรายนะครับระบายน้ำดีนะครับชอบความชื้นต่ำนะครับและแสงแดดแบบเต็มวันนะครับสำหรับเทคนิคที่ทำให้ ต้นออกดอกก็คือนะครับที่ทำกันเยอะๆนะครับก็คือการงดน้ำนะครับ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับงดน้ำ ห้าถึงเจ็ด วันใบจะเริ่มร่วงนะครับจากนั้นก็อัดน้ำอย่างเต็มที่นะครับต้นก็จะผลิดอกบานสะพรั่งนะครับบีบดอกนะครับนำมาชุบแป้งทอดกินเป็นของว่างได้ด้วยนะครับ นี่ครับเอามาให้ชมนะครับความสวยงามและหลายหลายๆท่านก็ถามมาว่าทำยังไงให้มันออกดอกนะครับนี่ครับก็เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ทำกันหลายๆท่านก็ทำนะครับคือการงดน้ำนะครับและก็อัดน้ำนะครับบอนไซเฟื่องฟ้า วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาชมตะโกหนูหลักล้านนะครับนี่น่าจะมีต้นเดียวในเมืองไทยนะครับที่ ใหญ่ขนาดนี้นะครับแล้วก็เป็นบอนไซจบๆนะครับต้องบอกว่าเป็นตอตะโกนานะครับแต่ว่าเสียบตะโกหนูนะครับเสียบมาแล้วสามสิบกว่าปีนะครับโอ้เกือบเท่าผมเลยนะ <laughs> นี่ครับใหญ่มากนะครับสวยมากดูไม่ออกแล้วนะครับ เป็นตะโกหนูที่ใหญ่จริงๆนะครับในเมืองไทยนี้ถ้าใครมีก็ลองแนะนำมาได้นะครับต้นนี้ก็หลักล้านนะครับไม่ลงด้วยต่อก็ไม่ลงนะครับ ต้นใหญ่จริงนะครับ ที่สำคัญนะครับลุงมอดแถมนี้ด้วยนะครับนี่ แถมมะขามนะครับแถมมะขามต้นใหญ่ๆเลยนะครับต้นนี้ก็ หลักแสนเหมือนกันนะถ้าขายแยก นะครับต้นใหญ่มากนะครับต้นนี้มะขาม เก่าแก่นะครับซาก ซากเก่าแก่แล้วก็สร้างเป็นบอนไซด้วยนะครับเอามาให้ชมนะครับตะโกหนูหลักล้าน
ติดลูกจะติดลูกก็พยายามลุ้นให้เขาติดไอสายพันธุ์เนี้ยเวลาตัดใบใหม่เขาจะติดดอก
ดอก
แต่ปีนี้ดอกเยอะหน่อย ปีที่แล้ว
เออต้นนี้ก็ได้นี่
<laughs> เสียงตามจิตนะครับ
ไปหมดเลย ก็เลยเอาไว้ดู
ต้นต้นใบนี่ผมต้องกินแล้วรำคาญเลย ตะโกหนูนี่เนาะเออ
ใช่ใช่ใช่เนี่ยผมยังไม่ได้ซอยเพิ่งทำได้สักเดือนกว่าเนี่ยจริงๆแล้วต้องซอยแล้วก็มาตัดออกแล้วเขาก็จะ
ดึงออกแล้วเดี๋ยวก็เข้าเดี๋ยวก็ออกมาอีก
โอ้ย
เยอะกว่านะเรื่องมัน
มันยูเยียอย่างต้นที่ที่พี่ชอบอ่ะนั่นแหละยูเยียไปหมดเลยแหละ
อ่า
ครับ ก็อันนี้ใบกลมแอปเปิ้ลใบทับทิมอันนั้นใบดำมัน ใบดำมัน
ตัวนี้ไม่ไม่ไหนครับพี่
ต้นนี้ เนี่ย ต้นนี้ไม้เสียบ
ไม่เสีย
ครับ
อันนี้ใบมะปรางเลย นี่มะปราง อันนี้กลมแอปเปิลหนา อันนี้
แอปเปิลทั่วไป
แอปเปิลทั่วไป นี่มะขาม แล้วก็มีใบแอปเปิลเล็กนะครับแอปเปิลจิ๋วมันแคระนะครับ แล้วก็มีใบมะเกลืออีกนะครับ แล้วก็อีกหลายๆชนิดเลยนะครับ อันนี้ด่างนะครับ ตัดไม่ได้แพง ต้องดูเอาแบบนี้เลย อันนี้ด่าง กลมกลมเอฟอะไรนะพี่พี่พันธุ์ กลมแอปเปิลด่าง ใบกลมเล็กไม่ใช่แอปเปิล
แอปเปิลหอยอะ เนี่ยมันจะมีสองอย่างคนละอย่างเนี่ยดูใบดิ
อ๋ออ๋อใบกลมเล็ก
สองใบแต่อย่างคนละอย่าง
อันนี้ใบกลมเล็ก
ใช่ใบกลมเล็กมีสองอย่าง
ที่จริงตะโกหนูก็มีอีกเป็น สิบยี่สิบ ชนิดเลยนะครับ ชนิดของใบนะครับ ต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมมีเวลาผมก็จะหาทำคลิปมาให้ดูให้ครบเกือบทุกชนิดนะครับ นี่ครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เอามาให้ดูคร่าวๆนะครับ ชนิดของตะโกหนู วันนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับ มาชมบอนไซสวนคุณมนตรีนะครับ นายกสมาคมบอนไซไทยคนแรกนะครับของเมืองไทย นะครับบอนไซที่นี่ต้องบอกว่าโอ้โหหลายร้อยต้นนะครับ มีแต่ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะว่าคุณมนตรีบอกว่าไม่ชอบไซส์เล็กๆนะครับ มันดูไม่เต็มตาก็คือ ไซส์ที่เห็นนี่ก็คือจะเป็นไซส์ประมาณเดียวกันหมดเลยนะครับ ก็คือจะใหญ่ประมาณกันหมดเลย ไม่ว่าสายพันธุ์อะไรนะครับ ก็จะประมาณเท่านี้นะครับ อันนี้คือเป็นไซส์ไซส์เล็กของคุณมนตรีแล้วนะครับ อันนี้อยู่ที่กรุงเทพนะครับ แต่ว่าที่ราชบุรีนะครับบอนไซวิลเลจนี่คือเยอะกว่านี้ มากนะครับ ใคร ผ่านไปผ่านมาก็ไปชมได้นะครับ อันนี้โอ้โหเอามาให้ชมนะครับ นี่แค่บางส่วนนะครับ อยู่ที่โซนหน้าบ้านนะครับ และโซนหลังบ้านอีกก็เยอะนะครับ มีแต่ใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ไม้เก่าแก่มาก
เชิญท่านนายกพิสิทธิ์อาริยะมรกุลนะครับบริเวณ ลานด้านหน้าขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านนายกพิสิทธิ์อาริยะมรกุลนะครับท่านนายกสมาคมบอนไซไทยนะครับก็จะมอบจากรางวัลชมเชยนะครับชมเชยก่อนแล้วก็จะเป็นรางวัลที่สองนะครับแล้วก็จะเป็นรางวัลที่หนึ่งนะครับอ่าก็ขออนุญาตชมเชยนะครับจะมีด้วยกันสามต้นด้วยกันนะครับเริ่มจากต้นแรกนะครับรางวัลชมเชยนะครับต้น ต้นอะไรครับทราบไหมครับ มะขามเกาะหินครับขอเสียงปรบมือด้วยครับผม ครับแล้วก็เรียนเชิญเจ้าของด้วยครับมารับรางวัลนะครับ มะขามเกาะหินนะครับ ครับขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าของต้นไม้ด้วยนะครับต้นมะขามเกาะหินนะครับ ต้นต่อไปนะครับเป็นต้นที่ได้รับรางวัลชมเชยนะครับอ่าเป็นต้น เพนหน้าทรงต้นนะครับของน้องบอลนะครับอ่าบอลมารับรางวัล ขอแสดงความยินดีด้วยครับ ครับและอีกหนึ่งต้นนะครับเป็นต้น ตะโกหนูกลุ่มกอนะครับขอเรียนเชิญเจ้าของไม้รับรางวัลครับผมแสดงความยินดีด้วยครับ และต้นที่ได้รับรางวัลที่สองนะครับของวันนี้นะครับก็คือต้น
สวัสดีครับนี่นะครับก็จะมาตอบคอมเมนต์พี่คนหนึ่งนะครับที่ถามมาว่าทำยังไงให้มันออกดอกเต็มต้นนะครับ ปกตินะครับเทคนิคที่เขาทำกันนะครับสำหรับเฟื่องฟ้าสาวิตรีตรุษจีนนะครับเขาก็จะงดน้ำนะครับก่อนอาทิตย์หนึ่งนะครับ ห้าถึงหก วันแล้วเขาก็ อัดน้ำนะครับ ดอกมันก็จะมานะครับ สวัสดีครับวันนี้จะพามาดูบอนไซไกลนะครับ ต้องบอกว่าหาดูยากมากนะครับ ที่เป็นแบบนี้นะครับดู ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับ เป็นตะปุ่มตะปำนะครับ มันเหมือนไม้ที่โอ้โห เหมือนเราสร้างทำเองนะครับ ให้มันเป็น แต่ว่าที่จริงมันเป็นเองแต่ตามธรรมชาตินะครับ ต้นนี้อยู่ที่สวนคุณมนตรีนะครับ ที่สวนคุณมนตรีต้องบอกว่าเป็นอีกต้นหนึ่งที่หาดูยากเลยนะครับ ก็ในสวนก็มีเป็นร้อยนะครับ แต่ว่าไม่เป็นแบบนี้นะครับ มันเป็นแบบเหมือน ถ้าเป็นคนเหมือนท้าวแสนปมอ่ะ แต่ว่าสำหรับต้นไม้แล้วมันคือของหายากนะครับ ถ้ามันเกิดกับคนก็ จะอาจจะดูไม่ค่อยดี แต่ว่าเกิดกับต้นไม้คือเป็นของหายากนะครับ ไม้แปลกไม้อะไรมัน มันเป็น rare item ที่แบบหายากครับ หาดูยากด้วยนะครับ ไม่เคยเห็นนะครับ ไกลแบบนี้ ต้นนี้ก็อายุหลายสิบปีนะครับ หลายสิบปี อยู่ที่สวนคุณมนตรีนะครับ นี่เอามาให้ชมนะครับ เผื่อใครไม่เคยเห็นนะครับ ไกลแบบนี้นะครับ แล้ว ไกลแตกใบอ่อนนี้ สวยมากนะครับ ที่สวนนี้เป็นใบแดงๆชมพูนะครับ สวยมาก ไม่ว่าจะเป็นไกลหรือกลางหรือหลายๆชนิดนะครับ ที่นี่โอ้โหมีแต่ไม้ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก็คุณมนตรีนิยมไซส์ใหญ่ๆเต็มตานะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นไซส์เล็กแล้วนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นไซส์เล็กคุณมนตรีเลยนะครับ เพราะว่าคุณมนตรีจะเล่นไม้ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ ที่แบบดูเต็มตานะครับ ดูครับถ้าเทียบกับต้นอื่นๆข้างหลังนี้ต้นนี้เล็กนะครับ เอามาให้ชมนะครับ ความแปลกความสวยงาม ของบอนไซไกลสวนคุณมนตรี สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูบอนไซมะขามต้นนี้นะครับโอ้โหเป็นต้นเดียวที่ โดดเด่นมากนะครับ ที่อยู่ในงานนะครับสำหรับบอนไซมะขามที่บองมาเช่นะครับ ดูผิวพรรณนะครับ ก็น่าจะเป็นไม้ขุดนะครับ เป็นยามาโดรินี่ครับ ก็เอามาสร้างนะครับ น่าจะดูจากกิ่งก้านแล้วก็น่าจะ หลายสิบปีเหมือนกันนะครับ ดูรายละเอียดข้างในโอ้โหนี่ครับกำลังแตกใบอ่อนเลยนะครับ มะขามแตกใบอ่อนนี้เป็นอะไรที่ สีสวยมากนะครับ ใบมันจะเขียวอ่อนสวยมากนะครับ ก็เหมาะแก่การเอาไปทำต้มยำไก่นะครับ ดู โอ้โห นี่ครับมะขาม บอนไซมะขามนะครับ ก็สวยนะครับต้นนี้อยู่ที่ตลาดบองมาเช่นะครับ ก็เอามาให้ชมนะครับ ยิ่งถ้าติดฝักนี้น่าจะอลังการนี่นะครับ ต้นนี้ ต้นใหญ่มากนะครับ ต้นจริงต้นใหญ่นะครับ นี่สวยเข้าลวดโอ้ บอนไซมะขาม นี่ครับ มาดูแล้วนะครับ ตะโกหนูต้นนี้ตะโกหนูแท้นะครับ ใบมะขาม ต้นใหญ่มาก ต้นจริงใหญ่มากนะครับ ดูแค่กิ่งย่อย อันนี้กิ่งกิ่งย่อยนะ โอ้โหโคน นี่ครับ สวยมาก ต้นจริงสวย ต้นนั้นก็ใหญ่เหมือนกัน สามสิบกว่าปี ต้นนั้น ก็เสียบนะครับ แต่ว่าก็เสียบนานแล้วว่างั้น สามสิบปีเหมือนกัน ต้นนั้นก็สวยนะครับ ต้นนั้นก็สวย โอ้อลังการจริง ใหญ่มาก สวย ครับ ราคาคุยได้ นี่ครับ โอ้ กิ่งก้าน สวยงาม นี่ครับ ยอดจริงครับ ต้นใหญ่จริง